สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงรอบวันนี้นะคะ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์อยู่ด้วยกันกับออนพัทธิราค่ะ ข่าวแรกว่ากันด้วยเรื่องของมิตรนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มิตรสหาย แต่ว่าเป็นมิจฉาชีพอีกแล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่โดนบ่อยๆเลย กับพี่เปิ้ล นาครแล้วก็แม่จูนกัสมานะคะ ถึงขั้นต้องรีบไปแจ้งความตั้งแต่เช้าวันนี้ แต่ที่น่าเจ็บใจที่สุดเนี่ยก็คือคนใกล้ตัวทำกันได้ลงคอค่ะ
ผมผมผิดครับ แล้วก็ ทางพี่เปิ้ลพี่จูนให้โอกาสผมมา ก็สองถึงสามรอบแล้ว ในเรื่องการทำงานด้วย ในเรื่อง support ด้วย
ยกมือไหว้ขอโทษทั้งน้ำตา หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสนโคคราม ใช้เวลาสอบสวนนานเกือบสองชั่วโมง เมื่อเปิ้ล นาครจัดฉากล้อมจับพนักงานขับรถตัวแสบในบริษัท ขโมยแกงหม้อแม่จูนจากรถขนส่งที่ขับ เอาไปขายให้กับลูกค้า แล้วเอาบัญชีตัวเองรับเงินหลายแสนบาทเข้ากระเป๋าไปค่ะ
ครอบครัวเราอ่ะเรา เรารักพนักงานทุกคนเลยนะ เราให้ให้ทุกคนน่ะ เรา พอเวลาเรามีความสุขอ่ะเรา เราลืมตาอ้าปากได้เราก็ไม่เคยลืมพนักงานทุกคนแล้วเราก็รักทุกคนด้วย ก็คนที่ตั้งใจทำมาหากิน สุจริตก็ดูเป็นตัวอย่างด้วยก็อย่าเผลอตัวเองที่ไป ตกหลุมแบบนี้แล้ว สุดท้ายคือพี่เปิ้ลก็คงต้องปล่อยให้ให้มันเป็น หน้าที่ของตำรวจเขา ดำเนินคดีต่อไปนะอืมอุตส่าห์ไว้ใจนะอุตส่าห์ รักมันนะแล้วก็ เองก็ไม่น่าทำเลย
เปิ้ล นาครประกาศชัด หลังจากนี้จะต้องวางมาตรการและเข้มงวดมากขึ้นในการดูแลธุรกิจหม้อแม่จูน เพราะไม่อยากให้ต้องมาจบลงที่โรงพัก ก่อนออกปากฝากข่าวดีว่าหม้อแม่จูนเตรียมเข้าสนามบินดอนเมืองแล้วล่ะค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าเรามิจฉาชีพก็ยังสรรหาวิธีกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ อีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาเตือนภัยกันกับนางร้ายสายบุญพี่กิ๊ก มยุริญค่ะ คนนี้นี่ออกมาเตือนภัยว่าอย่าหลงเชื่อนะ หลังจากมีคลิปนะคะที่มิจฉาชีพไปโพสต์ลงใน Facebook เพื่อหลอกลวงว่ามีผลิตภัณฑ์ให้ทานฟรี แล้วก็ใช้คลิปจริงของพี่กิ๊กนะคะ มาตัดต่อสลับกับภาพปลอม รวมถึงใช้ เอ ไอ ทำเสียงปลอมขึ้นมาอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่ามีโปรโมชั่นนะ หลังจากนั้นก็อยากให้คนเนี่ย add ไลน์เข้ามา พอ add ไลน์ปุ๊บ ดันมีภารกิจให้ทำ ทำเสร็จปุ๊บก็หลอกให้โอนเงินตามสูตรเดิมนะคะ ตอนนี้มีผู้เสียหายหลายรายแล้วด้วย ทำเอาพี่กิ๊กเนี่ยร้อนใจมากๆ ต้องรีบไปแจ้งความรวมถึงรีบโพสต์เตือนทุกคนว่าถ้าเจอคลิปแบบนี้อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะคะก่อนหน้านี้พี่เปิ้ลก็เพิ่งโดนไปแล้ว เอาคลิปจริงมาตัดสลับ แล้วก็ใช้เสียง เอ ไอ ตอนนี้มาสู่พี่กิ๊ก มยุริญแล้ว ตอนนี้ใครจะดูคลิปจะหลงเชื่ออะไรนี่ต้องคิดหลายๆชั้น คิดแล้วคิดอีกนะคะว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าคลิปแบบนี้มันออกมาเยอะมาก แล้วก็แยกยากจริงๆนะคะ เอามาที่อีกเรื่องหนึ่งค่ะกับร็อกเกอร์ใจสั่งมาพี่เสก โลโซนะคะเพิ่งถูกย้ายไปอยู่เรือนจำชั่วคราวที่เขากลิ้งจังหวัดเพชรบุรีค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะพักโทษนะคะงานนี้เพื่อนซีอย่างเท็ดดี้ไอเฟลนะคะก็ตั้งตารอวันที่พี่เสกเนี่ยจะได้รับอิสรภาพออกมาค่ะ
จากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมากรมราชทัณฑ์ได้ย้ายเสก โลโซจากเรือนจำพิเศษมีนบุรีไปยังเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งจังหวัดเพชรบุรีหลังถูกจำคุกมาแล้วกว่า แปด เดือนค่ะในคดีต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเสพยาและพกปืนซึ่งการย้ายครั้งนี้นะคะเป็นการเข้าโครงการฝึกวิชาชีพและเตรียมความพร้อมก่อนได้รับการพักโทษทั่วไปงานนี้เท็ดดี้ไอเฟลหรือณัฐนัท หิรัญสมบูรณ์รุ่นน้องคนสนิทก็ออกมาเปิดใจว่าจากที่ได้ไปเยี่ยมนะคะเห็นว่าเสกมีน้ำมีนวลขึ้นเพราะได้พักผ่อนมากขึ้นแต่สังเกตจากแววตาก็รับรู้ได้ว่าเขาคิดถึงบ้านคิดถึงน้องหมาและอยากจะกลับมาเล่นดนตรีกับวงโลโซโดยตอนนี้นะคะเสกก็ปรับตัวได้มากขึ้นแถมยังสานต่อการทำวงดนตรีน้องใหม่วงเขากลิ้งเพื่อทำประโยชน์และมอบความสุขให้สังคมต่อไปอีกด้วยค่ะ
แกก็คิดถึงบ้านมากอ่ะคือ ผมไปแล้วก็แบบ อยากจะพาแกกลับมาด้วยอ่ะ เขาก็อยากจะกลับมาเล่นดนตรีกับพวกเราพวกวงอะนะฮะคือเขาไม่ได้พูดหรอกแต่ว่าผมดู ผมดูตาเขาอ่ะ หลังจากที่แก ช่วยสร้างวงมีนบุรีไปแล้วตอนนี้แกก็กำลังสอนปั้นวงใหม่แล้วตอนแรกก็ชื่อวง อะไรนะ White Wall หรืออะไรสักอย่าง แล้วพี่เสกก็บอกว่าถ้าอยากดังอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นเขากิ้ง อ่าเพราะมีนวงมีนบุรีดังไปแล้วสอนเด็กๆให้ตั้งวงสอนดนตรีเขียนเพลงให้เด็กๆแล้วก็ให้ให้กับ เขากลิ้งเรือนจำเขากลิ้งแกก็ แกก็อยากกินพวก อาหารที่แกไม่ได้ค่อยได้กินอ่ะ เพราะว่าอยู่ที่นั่นก็ มันก็มีเออเมนูมันก็วนอ่ะเวลาแกไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วไปทั่วประเทศหรือทั่วโลกเนี่ย แกก็จะมีกินอะไรที่แกชอบไม่มีหรอกไม่มีหมดไฟหรอกพี่เสกอ่ะ แกก็คิดถึงแฟนเพลงมากอยากจะออกไปเดินสายแล้วล่ะ
งานนี้นะคะเท็ดดี้ยังนับถอยหลังเพื่อรอเสกออกมาร้องเพลงร่วมกันและหวังว่าทุกๆคนจะให้โอกาสเสกอีกครั้งค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีภาพที่ทำเอาหลายๆคนเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะหลังจากพี่กบสุวนันท์นะคะได้ไปเยี่ยมอาหรั่งไพรัช สังวริบุตรผู้ก่อตั้งบริษัทดาราวิดีโอนะคะหลายคนก็ตกอกตกใจจนตอนนี้เนี่ยลูกชายอย่างพี่หลอดสยมนะคะก็ออกมาอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อบอกให้ทุกคนสบายใจได้ค่ะ
ทำเอาหลายคนส่งความเป็นห่วงเป็นใยไปไม่ขาดสายเลยละค่ะเมื่อนางเอกเบอร์หนึ่งตลอดกาลกบสุวนันท์เผยภาพขณะไปเยี่ยมอารังไพรัชสังวริบุตรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครวัย เก้าสิบสี่ ปีที่ป่วยหนักด้วยอาการสโตรกเมื่อต้นปี หก แปด ทำให้เห็นภาพอรังที่สอดท่อทางจมูกจนหลายคนมองว่าอาการทรุดลง งานนี้ลูกชายคนเล็กหลอดสยมสังวริบุตรออกมาเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนนะคะว่าตอนนี้อาการของพ่อกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ สามารถพูดคุยสื่อสารและเดินได้สะดวกมากขึ้น ส่วนสายท่อที่สอดทางจมูกเป็นเพียงท่อลำเลียงอาหารและยาเท่านั้น ไม่ใช่สายท่อออกซิเจนอย่างที่หลายคนเป็นห่วงค่ะ
คุณพ่ออายุมากอะครับ แล้วก็ ช่วงช่วงที่คุณพ่อไม่สบายเนี่ยการทานอาหารอาจจะอาจจะทานไม่ได้เต็มที่ จริงๆทานได้คุณพ่อเขาก็ทานเขาก็ทานอาหารได้ แต่ว่ายามที่เขา เอ่อไม่ไม่ได้ทานอย่างเงี้ยเราเราใช้ฟีดฟีดอาหารเข้าทาง ทางสายได้อย่างเงี้ยครับก็แต่แต่แต่ทานเองก็ทานด้วยผสมสองอย่างเพื่อให้สารอาหารครบไม่ใช่ออกซิเจนนะครับเพราะว่าพอทุกเดือนก็จะต้องเปลี่ยนเอาสายออก แล้วเอาสายเส้นใหม่ใส่เพื่อที่จะให้ยาให้อาหารได้ณวันนี้คุณพ่อก็ดีขึ้นเรื่อยๆและในทุกๆวันพี่หลุยกับผมก็จะพาคุณพ่อเนี่ยออกไป นั่งริมน้ำที่ปทุมธานี ไปทานข้าวที่ที่ในห้างอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่ออารมณ์ดีครับเวลาพูดออกมาจะขำทุกวันนี้ก็ยังพูดออกมาแล้วก็ขำอย่างเงี้ยฮะพูดได้คล่องครับแต่ว่าเวลาที่อ่อนเพลียก็อาจจะอาจจะนอนอะไรเงี้ยความทรงจำเก่าดีมากครับจำจำจำเก่าๆเนี่ยดีนักแสดงอย่างคุณกบอย่างใครแต่ใครที่จำได้หมดหรือคนทำงานเข้ามาเนี่ยสวัสดีคุณพ่อก็จะเออจำได้คุณพ่อเขาก็ดีใจที่ได้พบพบคนคนเก่าๆเนี่ยนะครับคุณพ่อก็จะเป็นเหมือนครูให้กำลังใจ แล้วก็ช่วยยังเป็นศิลปินอยู่จะร้องเพลงแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกเราก็ดูแลคุณพ่อทุกในทุกๆวันลูกสองคนเนี่ยอยู่กับพ่อทุกวันเลยครับไม่ไปไหนเลย
นอกจากนี้นะคะหลอดยังเป็นหัวเรือใหญ่ในการทำตลาดแก้วหน้าม้า โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ณ รอยัลพาร์คพลาซ่าชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์อีกด้วยค่ะ
แฟนๆ ก็สบายใจได้เลยนะคะ อารังก็อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วก็ลูกๆนะคะ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยด้วยค่ะ ไปกันต่อกับที่นักแสดงหนุ่มนะคะ แล้วก็นักร้องด้วยคนนี้ทำทั้งหลายบทบาทจริงๆนะ กับณนนท์กรภัทรนะคะ เก่งมากๆ แล้วก็ปีนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ก็เลยต้องไปถามเขาหน่อยว่ากังวลบ้างไหมกับอาถรรพ์เบญจเพสค่ะ
โลดแล่นอยู่ในวงการมานานถึง สิบ ปี จึงไม่แปลกที่ทุกวันนี้นักร้องนักแสดงหนุ่มณนนท์ กรภัทรจะกลายเป็นรุ่นพี่ของค่ายที่บรรดาน้องๆยกมือไหว้กันแล้ว โดยเจ้าตัวยังเล่าติดตลกว่าทุกวันนี้สังขารโรยราไปตามวัยเพราะมาทั้งปวดหัวปวดหลังปวดตัว ซึ่งน่าจะเป็นเพราะใช้ร่างกายหนักเกินไป ไม่น่าเกี่ยวกับอาถรรพ์เบญจเพสเพราะปีนี้ณนนท์อายุ ยี่สิบห้า ปีเต็มแล้วนั่นเองค่ะ
ถ้าไม่ดีจะไม่เชื่อ
อ่าแต่ถ้าดีเชื่อ
ถ้าดีจะเชื่อใช่
ถ้ามีคนมาทักแบบว่าเป็นเจเพศเดี๋ยวเราเจอนู่นเจอนี่ไม่ดีไม่เชื่อละ
โอ้อย่าทัก อย่าทักอย่าทัก
ไม่ดี
อย่าทัก อย่าทัก อย่าทัก
อย่าทักเลย
ใช่ใช่ใช่ถ้า
เพราะว่า
เราคือเราจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
อ่า
จิตเราสามารถดึงดูดในสิ่งดีๆแล้วมาได้ก็ดึงดูดก็
แล้วเราอยากให้ดึง
พึงคำนึงไว้อะไรนะ
เราอยากดึงดูดอะไรในในเป็นเพศยี่ห้า
เงิน งาน
อืม
เอ่องานโอกาสอะไรก็ได้ให้มันแบบว่าเออเราก็ยังทำงานอยู่
อ่า เออ
ใช่ยี่ห้าแล้วปีหน้าก็อีกปีก็ยี่สิบหกแล้วมันคงไม่ต่างอะไรกันมากหรอก
เนาะมันเป็นแค่ตัวเลขที่เปลี่ยนไป
ใช่ มันเป็นแค่มันเป็นแค่ความเชื่อคนว่าแบบว่าเออยี่ห้ามันคือแบบอ่ะก่อน
ช่วงเปลี่ยนผ่าน
ช่วงเปลี่ยนผ่านว่าอ่ะเราเรียนจบแล้วมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงแบบวัยทำงานจริงๆจังๆแล้วต้องแบบว่าอ่ะเจอคนมากขึ้นเจออะไรมากขึ้นหรือว่าเปลี่ยนหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบความเชื่อที่ส่งๆต่อๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออ อ่า เออเพราะฉะนั้นต้องตั้งจิตให้ดีเอาไว้
เราตั้งจิตที่ดีแล้วจิตเราแข็งเราจบเลย
อ่า
ใช่
ส่วนที่พักหลังหันมาจับไมค์ทำเพลงเป็นหลักณนนท์ยอมรับว่าเพราะมีช่วง burnout กับงานแสดง รวมถึงยังไม่มีบทบาทที่ถูกใจ แต่พอตกตะกอนแล้วก็ทำให้มีไฟพร้อมกลับมารันวงการตามเดิมแล้วล่ะค่ะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ก็ยังมีควันหลงอีกหนึ่งคอนเสิร์ตมาฝากกันด้วยค่ะ กับคอนเสิร์ตนั่งเล่นกาญได้ข่าวว่าศิลปินมากันแน่นมาก
เปิดประสบการณ์ใหม่กับเทศกาลดนตรีนั่งเล่นกาญ คอนเสิร์ตฮอลล์ท่ามกลางธรรมชาติที่บรรยากาศดีดี โดยเพิ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกณสวนไทรโยคแลนด์จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมสร้างประสบการณ์อันน่าจดจำให้กับผู้ชมกับ สิบสอง ศิลปินทุกรสทุกแนว ไม่ว่าจะเป็น Proxy Percet ป๊อปปองกูล เคลียร์ Little John ไททศมิตร โจอี้ภูวสิทธิ์ โจอี้บอย และอีกเพียบ ที่ต่างขนเพลงฮิตอัดแน่นมาเสิร์ฟแฟนๆ ยาวนานกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงเต็มไปเลยละค่ะ
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา ไปจากฉันได้แล้ว ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
ใครที่พลาดความสนุกของเทศกาลดนตรีนั่งเล่นกาญครั้งนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเดี๋ยวความสนุกความชิลแบบนี้จะกลับมาอีกครั้งแน่นอนค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ สิบเอ็ดโมงครึ่งกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ คืนนี้ออนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ